15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2488 ณ บ้านเลขที่ 30 หมู่ 6 ตำบลคำหยาด อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง คุณแม่สง่าแสงเรือง ก็ได้กำเนิดทารกน้อยเพศชาย นำความยินดีมาสู่คุณพ่อมณีและญาติพี่น้องทุกคน ทารกน้อยได้รับการตั้งชื่อว่า ทนงสิทธิ์ เด็กชายทนงสิทธิ์แสงเรือง เติบโตมาท่ามกลางสภาพชนบทท้องไร่ปลายนา ชีวิตในวัยเยาว์ได้เริ่มเข้ารับการศึกษาจากโรงเรียนวัดโพธิ์ทอง จนกระทั่งจบชั้นประถมปีที่ 4 และจบชั้นมัธยมปีที่ 3 จากโรงเรียนโพธิ์ทองจินดามณี ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจใฝ่รู้รักการเรียน เด็กชายทนงสิทธิ์ได้เดินทางสู่กรุงเทพมหานคร และเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมตอนปลาย จากโรงเรียนอำนวยศิลป์ธนบุรี เมื่อจบมัธยมปลายแล้ว นายทนงสิทธิ์ก็ได้เข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน และได้รับปริญญาตรีใบที่ 2 นิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ต่อมาภายหลังในปีพ.ศ. 2538 จบการศึกษาระดับปริญญามหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ชีวิตการทำงาน อาจารย์ทนงสิทธิ์แสงเรือง เริ่มจากเป็นครูโรงเรียนราษฎร์ อาทิเช่น โรงเรียนอภิวัฒนาศึกษา โรงเรียนอนันตวิทยา โรงเรียนไพศาลศิลป์ โรงเรียนอำนวยศิลป์ โรงเรียนวิสิตศิลป์วิทยา พ.ศ. 2518 เริ่มชีวิตข้าราชการครูที่โรงเรียนสายธรรมจันทร์ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ทำหน้าที่ครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมปลาย ทำหน้าที่ครูแนะแนว งานปกครอง งานวิชาการ พ.ศ. 2526 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนดอนคลังวิทยา เป็นระยะเวลา 9 ปี พ.ศ. 2535 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนเนกขัมวิทยา ได้พัฒนาการศึกษาร่วมกับพระครูไพศาลพัฒนาพร เจ้าอาวาสวัดเนกขัม และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเมื่อปีพ.ศ. 2539 และในปีพ.ศ. 2542 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการระดับ 8 โรงเรียนสายธรรมจันทร์จนถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรือง เป็นผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษา ทำงานด้วยความเสียสละ ทุ่มเท ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแท้จริง ท่านบริหารงานโดยยึดหลักการบริหารโรงเรียน 5 ประการ คือ 1. การบริหารด้านงานวิชาการ 2. การบริหารด้านงานบุคลากร 3. การบริหารด้านความสัมพันธ์กับชุมชน 4. การบริหารด้านอาคารสถานที่ และ 5. การบริหารด้านงานปกครอง ท่านผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรือง เป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล บริหารงานด้วยหลักคุณธรรม ส่งเสริมพัฒนาการศึกษา ด้านหลักสูตร สนับสนุนครูอาจารย์ จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่น และเน้นตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอน สื่อเทคโนโลยี เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับการศึกษาในทุกระดับชั้น ส่งเสริมบุคลากรให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งเห็นได้จากการที่ครูอาจารย์ทำผลงานตำแหน่งอาจารย์ 3 เพิ่มขึ้นทุกปี ร่วมมือกับชุมชนจัดตั้งสมาคมผู้ปกครองและครู เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ร่วมกันป้องกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน จัดหางบประมาณก่อสร้างอาคารเรียน โดยในปีงบประมาณ 2542 ได้รับงบประมาณ 15 ล้านบาท ก่อสร้างอาคารเรียนทรงไทย 2 ชั้น จากแนวคิดและแนวทางการบริหารของท่านผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรืองที่ทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างเต็มที่ทำให้ได้รับการเลื่อนระดับเป็นผู้อำนวยการระดับ 9 เมื่อปีพ.ศ. 2545 ชีวิตครอบครัว ท่านผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรืองได้สมรสกับท่านอาจารย์จิราพรสกุลเดิมไพศาลนันท์เมื่อปีพ.ศ. 2517 ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี ตลอดระยะเวลา 31 ปีในการร่วมชีวิตคู่ทั้งสองท่านไม่มีบุตรธิดาแต่ได้รับหลานเป็นบุตรบุญธรรม2 คน ปัจจุบันคนโตศึกษาระดับปริญญาโทที่ประเทศไต้หวัน คนเล็กเรียนอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 3 โรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี ก็ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นมีความสุขเพียบพร้อมสมบูรณ์ ผลงานที่เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลของท่านผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรืองมีมากมาย อาทิ 1. ได้เข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวโรกาสทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 2. ได้เข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสทรงเปิดอาคารหอสมุดเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนด่านทับตะโก 3. รับโล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นด้านส่งเสริมการเรียนการสอนประชาธิปไตยในโรงเรียนจังหวัดราชบุรี 4. รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย นี่คือผู้บังคับหางเสือที่มีคุณภาพซึ่งเป็นที่ยอมรับในวงการศึกษาอีกท่านหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรือง คุณความดีที่พร่ำรำพันถ้อย หนึ่งในร้อยน้อยไปกว่าใจหมาย ผลงานท่านสรรสร้างไว้มากมาย ล้วนหลากหลายจารึกไว้เกือบไม่พอ
ครับในที่สุดวันเวลาก็มาเป็นตัวกำหนด ที่ให้ท่านผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรืองของเรา จะครบวาระเกษียณอายุราชการออกไป ในครั้งนี้ ผมเองในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา มีความรู้สึก ที่ดีต่อท่าน 4 ประการด้วยกันก็คือ ดีที่1เนี่ย ผมคิดว่าท่านผู้อำนวยการของเราเนี่ย ท่านเป็นคนกล้าตัดสินใจที่จะทำสิ่งใด บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงและข้อเท็จจริง ดีประการที่2ที่ท่านผู้อำนวยการ ท่านดีก็คือท่านจะทำสิ่งใดก็ จะหารือ ทีมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเสมอ ดีที่3ก็คือท่านจะนึกถึงห่วงใยครูบาอาจารย์ของเราเสมอ ส่วนดีที่4นั้น ท่านผู้อำนวยการเนี่ยท่านเป็นผู้ประสานงาน เชื่อมโยงกับสมาคมและองค์กรต่างๆ ได้นำพาพัฒนาโรงเรียนของเราให้เจริญ ครับสุดท้าย ก็ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาก็ขอวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัย ได้ดลบันดาลให้ท่านผู้อำนวยการ เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วก็ประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตต่อไปครับ
ผมรู้จักผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรืองมานานแล้ว และมีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเมื่อครั้งไปเรียนปริญญาโทบริหารการศึกษาด้วยกัน ท่านเป็นนักการศึกษา นักกฎหมาย มีปริญญาบัตรหลายใบ การปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่านเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ จนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนสายธรรมจันทร์ระดับ 9 ซึ่งน้อยคนนักที่จะก้าวมาถึงระดับนี้ ผมในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา เห็นว่า ผู้อำนวยการบริหาร โดยใช้หลักคุณธรรมที่สำคัญ 3 ประการ คือ 1. อิทธิบาท 4 คือคุณธรรมที่ทำให้งานสำเร็จ 2. สังหวัตถุ 4 คือคุณธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา 3. พรหมวิหาร 4 คือคุณธรรม สำหรับผู้ใหญ่ ที่ทำให้เพื่อนร่วมงานเคารพนับถือ ด้วยเหตุผล ดังกล่าว ผู้อำนวยการทนงสิทธิ์แสงเรืองจึงเป็นนักการบริหารที่ประสบความสำเร็จมาโดย